ดูดวงชาวราศีเมถุน ผลวันที่30กันยาดวงนี้ นะครับดีดอย่างม้า อำนาจบุญบารมีวาสนาดวงนี้โคตรดีดบอกได้เลยว่าปัญหาต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันปัญหามันตกตำแหน่งศัตรูของท่านมากกว่า ใครบางคนที่เข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา อย่ามายุ่งกับดวงนี้ครับ นะครับขึ้นเร็วลงเร็ว เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune ดวงชะตานี้กำลังจะหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไป นะครับตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะดวงชะตานี้เป็นยังไงครับผมดีดไงครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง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  เป็นบ้าได้นะครับ เป็นบ้าได้นะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับ อารมณ์แบบนี้มันไม่ดีนะวันนี้รวยพรุ่งนี้จนพรุ่งนี้รวยวันนี้จนอะไรก็ไม่รู้ดวงอะไรของคุณเนี่ย ชาวราศีเมถุนเหนื่อยไหมโอ้โหดวงโคตรดีดเลย โอ้ดีดอย่างม้า นะผมขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหเป็นบ้าได้นะ วันนี้ขายดีพรุ่งนี้ขายไม่ได้แล้ววันนี้จะเจ๊งแล้วพรุ่งนี้ดีขึ้นมาเฉยอะไรก็ไม่รู้ ดวงดีดอย่างกับม้า แล้วปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านเบื่อแล้ว ลงเหรอช่างมันขึ้นเหรอช่างมันลงเหรอช่างมันขึ้นเหรอช่างมันขึ้นขึ้นลงลงซ้ายซ้ายขวาขวา A B select start เคยเล่นไหมเกมคอนท่า โอ้โหดวงอะไรไม่รู้ แล้วผม The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรดวงนี้จะต้องมีคนรักมีคนสนับสนุนถึงจะดีนะครับเพราะอะไรคอยนะครับบอกกล่าวเล่าสืบคอยประคบประหงมเพราะว่าอะไรมันขึ้นปุ๊บดีใจหลงระเริง มันลงปุ๊บเสียใจ นะผมหลงระเริงนี่ไม่ได้แปลว่าหลงระเริงคือเขิมเกินไปนะไม่ใช่นะ หลงระเริงนี่หมายถึงว่าใช้เงินเกินตัวพอได้แล้วไงกินกินกิน กินเลยเต็มที่เต็มที่เต็มที่ พอลงปุ๊บอ๋อตายแล้วต้องประหยัดแล้วพอขึ้นเอากินไหมเอานะครับต้องมีคนรอบกายคอยช่วยเหลือนะภรรยาสามีท่านช่วยได้นะ แล้วผมการที่ท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันสำคัญมากนะครับดวงนี้ต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตก็คืออะไรได้มาต้องรีบเอาไปเก็บเอาไปซ่อนนะผมไปหยอดกระปุกก็ได้นะผมเราเข้าแบงก์มาซ่อนเอาไว้นะผมเก็บเกี่ยวผลผลิตนะผมไม่ใช่นะครับปล่อยเฉยปล่อยมันขึ้นไป นะลงทุนเพิ่มไปเรื่อยๆไม่เก็บเลย นะผมไม่เก็บเลยลงทุนอย่างเดียวนะครับให้มันใหญ่โตพอใหญ่โตไปไงมันลงปุ๊บทีเดียวพังเลยทีเนี้ย แล้วผม10เหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงนี้ขาใหญ่นะครับขาขึ้นรวยไหมรวย นะผมแต่ตอนลงโอ้โหมันเหมาเลยมันเป็นดังสึนามิเลยนะ ผมมันดีดหมดเลยนะมันดีดอย่างกับม้าเลยมันเอาหมดเลยนะ นะผมมันจะเอาให้หมดเลยนะมันสึนามิเลยนะบอกให้นะเพราะฉะนั้นท่านต้องเก็บเกี่ยวครับเก็บเกี่ยวผลผลิตเก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือเอาเงินไปออมนั่นแหละ ครับผมให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดนะผมก็คือต้องรวดเร็วนะผมพัฒนาต้องแบบกระโดดเลย นะผมนะพัฒนาท่านดวงดีอะ ถ้าพัฒนาท่านกระโดดเลยกระโดดเหมือนม้าเลย <laughs> อย่างนี้เลยนะผมถ้าจะมากระโดดดึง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 ช้าๆดึงดึงดอยดอยโอ้โหเรียบร้อยสิครับเขาไปถึงไหนกันแล้วสมัยนี้มันมาช้าๆไม่ได้ ครับมันพัฒนามันต้องกระโดดทันทีแต่เก็บต้องเก็บช้าๆเก็บใจเย็นๆนะผมแยกให้ดีนะจ๊ะสี่ไม้เท้าลื่นเริงสุขสันต์หรรษาแปลว่าดวงนี้ตกตำแหน่งลื่นเริงไม่มีสิทธิ์เลือกท่านต้องยิ้มตลอดเวลาถึงแม้ท่านจะทุกข์แค่ไหนเพราะอะไรเพราะว่ามันดีดเร็วไงมันขึ้นปุ๊บดีใจลงปุ๊บเสียใจขึ้นปุ๊บดีใจลงปุ๊บเสียใจขึ้นปุ๊บดีใจลงปุ๊บเสียใจแล้วขึ้นอีกทีโอ้ดีใจลงปุ๊บเสียใจเป็นบ้าแล้ว กลายเป็นบ้าได้นะครับดวงแบบเนี้ย นะผมเพราะฉะนั้นทำยังไงเก็บเกี่ยวผลผลิตตอนขึ้นเก็บให้เต็มที่ตอนลงช่างหัวมันนะผมดวงนี้ยิ่งใหญ่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้างชาวราศีเมถุน
ดวงชะตาชาวราศีเมถุนประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมถุน เปรียบเสมือนการเดินทางผ่านป่าไผ่ที่มีลมหลับลึก บางครั้งคุณจะรู้สึกถึงความสงบและความชัดเจนในทิศทางชีวิต แต่บางช่วงก็อาจพบกับความไม่แน่นอนที่ทำให้จิตใจปั่นป่วน ดวงดาวส่งสัญญาณบอกว่า เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ ที่จะต้องใช้ความยืดหยุ่นและไหวพริบในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในด้านการงาน บทเรียนแห่งการปรับตัว ในมิติของการงาน เดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะเหมือนนักแสดงที่ต้องรับบทหลายบทในเวลาเดียวกัน ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงบุคลิกและทักษะตามความต้องการของแต่ละสถานการณ์ จะเป็นจุดแข็งที่โดดเด่นที่สุด หากคุณเป็นพนักงานประจำอาจพบว่าหัวหน้างานมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายความสามารถ หรือได้รับข้อเสนอให้ย้ายแผนกไปทำงานในสาขาที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาดมานาน อาจได้รับโอกาสไปร่วมงานกับทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ การเปลี่ยนแปลงนี้แม้จะทำให้รู้สึกกังวลในตอนแรก แต่กลับเป็นโอกาสทองในการเรียนรู้ทักษะใหม่ และขยายเครือข่ายในองค์กร ความสามารถด้านการสื่อสารที่เป็นธรรมชาติของราศีเมถุน จะทำให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานใหม่ได้อย่างรวดเร็ว สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับคู่ค้าหรือลูกค้า อาจมีสัญญาที่ต้องเจรจาใหม่ หรือกลยุทธ์การขายที่ต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น ไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะความยืดหยุ่นของคุณจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าที่คาดหวัง อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการกระจายสมาธิไปมากเกินไป เดือนนี้อาจมีงานหลายอย่างเรียกร้องความสนใจพร้อมกัน จนทำให้รู้สึกเหมือนต้องเป็นนักเล่นกล ที่ต้องเหวี่ยงบอลหลายลูกไปมา การจัดลำดับความสำคัญ และการจดบันทึกงานที่ต้องทำจะช่วยให้คุณไม่พลาดงานสำคัญ ด้านการเงิน ศิลปะแห่งการสมดุล เรื่องเงินทองในเดือนนี้เหมือนการเล่นเกมหุ้นที่มีทั้งโอกาสได้กำไร และความเสี่ยงที่ต้องคำนึงถึง รายได้หลักของคุณอาจมีความผันผวน โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานขาย หรือรับค่าคอมมิชชั่น อาจพบว่าบางสัปดาห์มีเงินเข้ามากกว่าปกติ แต่บางช่วงกลับเงียบเชียบ หากคุณเป็นคนที่มีรายได้จากหลายแหล่ง เช่นทำงานประจำพร้อมกับขายของออนไลน์ เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ธุรกิจเสริมเติบโต จนอาจพิจารณาลาออกจากงานประจำ แต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะความมั่นคงทางการเงินยังต้องการการวางแผนที่รัดกุมมากกว่านี้ การลงทุนในเดือนนี้ต้องใช้สติและความรู้เป็นหลัก อย่าตัดสินใจลงทุนจากข่าวลือ หรือคำแนะนำจากคนที่ไม่มีความเชี่ยวชาญ ความอยากรู้อยากเห็นของราศีเมถุน อาจทำให้ติดกับในกระแสการลงทุนใหม่ๆ เช่น สกุลเงินดิจิทัล หรือหุ้นเทคโนโลยี แต่ควรศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วน และลงทุนเฉพาะเงินส่วนที่สามารถเสียได้ ด้านค่าใช้จ่าย เดือนนี้อาจมีการซื้อของใช้เทคโนโลยีใหม่ เช่น โทรศัพท์รุ่นล่าสุด แท็บเล็ต หรือแกดเจ็ตต่างๆ ที่ช่วยให้การทำงานสะดวกยิ่งขึ้น แม้ว่าจะเป็นการใช้จ่ายที่มีเหตุผล แต่ควรคิดถึงความจำเป็นจริงก่อนตัดสินใจ เพราะพฤติกรรมการซื้อตามกระแส อาจทำให้เงินออมลดลงโดยไม่รู้ตัว ด้านความรัก บทกวีแห่งใจที่หลากสีสำหรับคนโสด เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมถุนที่ยังโสด เปรียบเสมือนนักอ่านที่เดินเข้าไปในห้องสมุดขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยหนังสือหลากหลายประเภท ทุกเล่มดูน่าสนใจ แต่ต้องเลือกอ่านทีละเล่ม เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวได้อย่างลึกซึ้ง โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมีมากมาย โดยเฉพาะผ่านกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ หรือการพัฒนาทักษะ คุณอาจพบคนที่น่าสนใจในคอร์สเรียนออนไลน์ที่เพิ่งลงทะเบียน หรือในงาน seminar ที่เข้าร่วม คนที่จะเข้ามาในชีวิต มีแนวโน้มจะเป็นคนที่มีความรู้กว้าง สนใจเรื่องเทคโนโลยี หรือมีอดิเรกที่แปลกใหม่ การสนทนาครั้งแรกอาจเริ่มจากเรื่องงาน หรือความสนใจร่วมกัน แล้วค่อยๆ พัฒนาไปสู่ความรู้สึกที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ควรระวังอย่าให้ความอยากรู้เรื่องคนใหม่มากเกินไป จนลืมการดูแลความสัมพันธ์ที่มีศักยภาพ การที่มีตัวเลือกมาก อาจทำให้รู้สึกสับสน ว่าควรให้ความสำคัญกับใครมากกว่ากัน แนะนำให้ใช้เวลาทำความรู้จักแต่ละคนอย่างจริงจัง แทนที่จะกระจายความสนใจไปหลายทิศทาง การใช้แอปหาคู่ในเดือนนี้อาจได้ผลดี แต่ควรมีการตั้งเกณฑ์ที่ชัดเจนว่าต้องการประเภทความสัมพันธ์แบบใด เพราะความชอบการสื่อสารของคุณอาจทำให้มีคนหลายคนสนใจพร้อมกัน จนต้องเลือกว่าจะให้เวลาและความสนใจกับใคร สำหรับคนมีคู่ การปรับจูนมิตรภาพในความรัก สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์จะเหมือนการเล่นดนตรีในวงดุริยางค์ที่ต้องปรับจูนเสียงให้ประสานกันอย่างลงตัว ช่วงแรกของเดือนอาจมีช่วงที่เสียงไม่ค่อยกลมกลืน แต่หากทั้งสองคู่มีความอดทนและเข้าใจกัน จะสามารถสร้างเมโลดี้ที่งามได้ในที่สุด คู่รักที่คบกันมานาน อาจพบว่าเดือนนี้มีเรื่องที่ต้องพูดคุยกันมากกว่าปกติ โดยเฉพาะเรื่องแผนการในอนาคต เช่น การย้ายห้อง การเปลี่ยนงานหรือแม้แต่การวางแผนการแต่งงาน การที่คุณมีความคิดเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อาจทำให้คู่ครองรู้สึกไม่มั่นใจในบางครั้ง การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา และการให้ความมั่นใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ หากเป็นคู่ที่เพิ่งคบกันใหม่ เดือนนี้เป็นช่วงที่จะเริ่มเห็นนั่นต่างๆของกันและกันมากขึ้น ความที่คุณชอบความแปลกใหม่และการผจญภัย อาจชนกับความต้องการความมั่นคงของคู่รัก การหาจุดดุลระหว่างการออกไปสำรวจสิ่งใหม่ๆ กับการใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน จะเป็นความท้าทายในเชิงบวก เรื่องการเงินอาจเป็นหัวข้อที่ต้องพูดคุยกันในเดือนนี้ โดยเฉพาะถ้าทั้งคู่กำลังวางแผนการใช้จ่ายร่วมกัน เช่นการเดินทางท่องเที่ยว หรือการซื้อของใช้ในบ้าน ความที่คุณชอบซื้อสิ่งของใหม่ อาจทำให้คู่รักต้องเตือนเรื่องการออมเงิน การรับฟังคำแนะนำและหาทางออกร่วมกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น คำแนะนำสำคัญสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุนควรฝึก การเป็นคนเดียวและการเติมเต็มตนเองจากภายใน แม้ว่าธรรมชาติจะชอบการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน แต่การใช้เวลาอยู่กับตนเอง เพื่อทำความเข้าใจความต้องการและเป้าหมายที่แท้จริง จะเป็นประโยชน์อย่างมาก การเริ่มต้นนิสัยใหม่ๆ เช่นการอ่านหนังสือก่อนนอน การเขียนไดอารี่ หรือการฝึกสมาธิแม้วันละ10 นาที จะช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิในการทำงานมากขึ้น อย่าประมาทความสำคัญของการพักผ่อน เพราะพลังที่แผ่กระจายไปหลายทิศทาง อาจทำให้รู้สึกเหนื่อยหน่ายได้ง่าย สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงคือธรรมชาติของชีวิต และความสามารถในการปรับตัวคือจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวราศีเมถุน ให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ แต่ยังคงรักษาหลักการและค่านิยมที่สำคัญไว้ เดือนนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญที่จะทำให้คุณเติบโต และเข้มแข็งขึ้นในทุกด้านของชีวิต
ดวงชะตาราศีเมถุนประจำเดือนนี้ สำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ ดูเหมือนว่าจักรวาลจะส่งพลังงานที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และโอกาสใหม่ๆ มาให้คุณได้สัมผัส ราวกับกระแสลมที่พัดผ่านใบไผ่ส่งแสงระยิบระยับผ่านกิ่งไม้ สร้างเงาที่เปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละช่วงเวลา ชีวิตของคุณในเดือนนี้จะเต็มไปด้วยความหลากหลายและพลวัตเหมาะสมกับธรรมชาติของราศีเมถุนที่ชอบความแปลกใหม่และการสื่อสาร พลังงานโดยรวมของเดือนนี้จะเน้นไปที่การขยายขอบเขตความคิด การเรียนรู้สิ่งใหม่ และการสร้างเครือข่าย คุณจะรู้สึกเหมือนนกที่กำลังจะกางปีกบินสูง มองเห็นโลกใบใหญ่ที่รอคอยให้ไปสำรวจ ความอยากรู้อยากเห็นของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และสิ่งนี้จะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีในหลายด้าน ด้านการงาน เวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านและการเติบโต ในด้านการงาน เดือนนี้เปรียบเสมือนการเดินทางผ่านสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างฝั่งเก่าและฝั่งใหม่ คุณอาจจะพบว่าตัวเองยืนอยู่ที่จุดแยกทาง ต้องเลือกระหว่างความมั่นคงที่คุ้นเคย กับโอกาสใหม่ที่เต็มไปด้วยศักยภาพ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ คุณจะได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้น อาจเป็นโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือต้องทำงานร่วมกับทีมจากแผนกอื่น ๆ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจได้รับมอบหมายให้วางแผนแคมเปญใหม่ที่ต้องประสานงานกับแผนก IT และ HR หรือหากคุณเป็นครู คุณอาจได้โอกาสร่วมพัฒนาหลักสูตรใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ความสามารถในการสื่อสารที่เป็นจุดแข็งของราศีเมถุนในเดือนนี้ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในเดือนนี้ คุณจะพบว่าตัวเองกลายเป็นคนกลางที่สำคัญในการประสานงานและแก้ไขปัญหาต่างๆ ในที่ทำงาน เหมือนกับการเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างเกาะต่างๆ ในหมู่เกาะ อย่างไรก็ตาม ต้องระวังเรื่องการกระจายความสนใจมากเกินไป เนื่องจากจะมีงานและโอกาสหลายอย่างเข้ามาพร้อมกัน คุณอาจจะรู้สึกเหมือนเครื่องจักรที่หมุนหลายเฟืองพร้อมกันจำเป็นต้องหาจุดบรรสมดุลเพื่อไม่ให้เครื่องจักรเสียหาย สำหรับผู้ประกอบการหรือฟรีแลนซ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากสำหรับการขยายฐานลูกค้า การสร้าง partnership ใหม่ หรือการเปิดตัวสินค้าหรือบริการใหม่ คุณจะพบว่าคนรอบข้างให้ความสนใจในไอเดียของคุณมากขึ้น เหมือนกับแม่เหล็กที่ดึงดูดเหล็กกลบได้ดีขึ้น ด้านการเงิน ความมั่นคงท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง ด้านการเงินในเดือนนี้ เปรียบเสมือนแม่น้ำที่ไหลผ่านภูเขาและที่ราบ บางช่วงอาจจะมีโขดหินขวางทาง บางช่วงอาจจะไหลเซ แต่โดยรวมแล้วจะไหลไปในทิศทางที่ดี คุณจะพบว่ารายได้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่ค่าใช้จ่ายก็อาจเพิ่มตามไปด้วย โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ การพัฒนาตนเอง หรือการลงทุนในอนาคต เปรียบเสมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ในฤดูที่เหมาะสม เพื่อรอเก็บเกี่ยวในอนาคต ระวังเรื่องการใช้จ่ายแบบลุ่มๆดอนๆ โดยเฉพาะการซื้อของออนไลน์ หรือการสมัครสมาชิกบริการต่างๆ ที่อาจไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่ ความอยากลองของใหม่ของราศีเมถุน อาจทำให้เกิดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เหมือนกับการซื้อหนังสือ เพราะชื่อน่าสนใจแต่กลับไม่ได้อ่าน สำหรับคนที่มีหนี้สิน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนการจัดการหนี้ใหม่ อาจพบช่องทางในการรีไฟแนนซ์หรือการผ่อนชำระที่ดีกว่าเดิม แต่ต้องระมัดระวังไม่ให้ติดกับดักการเพิ่มหนี้ใหม่ระหว่างกระบวนการจัดการหนี้เก่า ความรักสำหรับคนโสด การเปิดใจรับคนใหม่ สำหรับชาวราศีเมถุนที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เปรียบเสมือนสวนสนที่เต็มไปด้วยผีเสื้อหลากสีสัน โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมีมากมาย โดยเฉพาะผ่านทางเครือข่ายทางสังคม งานสังสรรค์ หรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง คุณจะดูดดื่มใจคนที่มีความรู้กว้างไกล ชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และมีมุมมองที่แปลกใหม่ เหมือนกับการค้นพบหนังสือเล่มใหม่ที่มีเนื้อหาน่าสนใจ ที่ทำให้คุณอยากพลิกไปอ่านหน้าต่อไป เป็นไปได้ว่าคุณจะได้รู้จักกับคนที่มาจากวัฒนธรรม หรือพื้นฐานที่แตกต่างจากคุณ แนะนำให้ออกไปทำกิจกรรมในสถานที่ใหม่ๆ เช่นร่วมเวิร์กช็อป เข้าร่วมคลาสเรียน หรือไปงาน networking ต่างๆ เพราะน่าจะเป็นช่องทางที่ดีในการพบเจอคนที่ใช่ อย่าเพิ่งตัดสินใครเร็วเกินไป ให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักอย่างช้าๆ เหมือนกับการชิมไวน์ที่ต้องใช้เวลาให้รสชาติออกมาเต็มที่ แต่อย่างไรก็ตาม ต้องระวังเรื่องการเปลี่ยนใจเร็ว หรือการให้ความสนใจกับหลายคนพร้อมกัน ซึ่งอาจจะทำให้เสียโอกาสที่ดีไป เหมือนกับการดูดอกไม้หลายดอกพร้อมกัน แต่ไม่ได้ดมกลิ่นไหนให้เต็มที่ ความรักสำหรับคนมีคู่ การสร้างความเข้าใจใหม่ สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่รักหรือคู่ชีวิตแล้ว เดือนนี้เปรียบเสมือนการเดินทางไปยังเมืองใหม่ร่วมกัน ที่ซึ่งทั้งคู่จะได้เรียนรู้มุมมองใหม่ๆของกันและกัน และพบความสุขในรูปแบบที่แตกต่างจากเดิม ความสัมพันธ์จะมีพลวัตเพิ่มขึ้น อาจมีการสนทนากันในหัวข้อใหม่ๆ ที่ไม่เคยคุยกันมาก่อน หรือได้ทำกิจกรรมร่วมกันแบบใหม่ เช่นเรียนภาษาต่างประเทศด้วยกัน ไปเที่ยวในสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน หรือเริ่มงานอดิเรกใหม่ร่วมกัน ความสัมพันธ์จะเหมือนต้นไผ่ที่โค้นตามลม แต่ไม่หักเพราะมีความยืดหยุ่น อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการขาดความสม่ำเสมอในการใส่ใจคู่ชีวิต เนื่องจากคุณอาจมีเรื่องใหม่ๆ มากมาย ที่ทำให้ความสนใจกระจัดกระจายไปสำคัญที่คุณต้องสื่อสารให้คู่ชีวิตเข้าใจว่า ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ไม่ได้หมายความว่าคุณรักเขาน้อยลง แต่เป็นการเติบโตที่จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งยิ่งขึ้น หากกำลังวางแผนแต่งงานหรือย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการหารือเรื่องอนาคตร่วมกันอย่างจริงจัง แต่ให้เวลากันในการคิดและตัดสินใจ อย่าเร่งรีบเกินไป สำหรับคู่ที่กำลังมีปัญหากัน เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาสำคัญในการพูดคุยกันอย่างเปิดเผย คุณจะพบว่าการใช้คำพูดที่ถูกต้อง และการฟังที่แท้จริง สามารถช่วยแก้ไขความขัดแย้งได้ดีกว่าการหลีกเลี่ยงปัญหา คำแนะนำสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้จงเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลง แต่อย่าลืมรักษาสมดุล เหมือนกับนักเต้นรำที่เต้นไปตามจังหวะดนตรี แต่ยังคงยืนหยัดอยู่บนเท้าของตัวเองได้ สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะบริหารเวลาและพลังงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในด้านสุขภาพ ควรใส่ใจการออกกำลังกายและการพักผ่อน เพราะกิจกรรมที่มากมายในเดือนนี้ อาจทำให้คุณเหนื่อยล้าได้ง่ายขึ้น ลองทำสมาธิหรือโยคะเป็นประจำ เพื่อช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิมากขึ้น สุดท้ายจำไว้ว่าความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายในเดือนนี้ เป็นโอกาสที่คุณได้เติบโตและพัฒนาตนเอง อย่าหวั่นไหวต่อความไม่แน่นอน แต่จงใช้ความอยากรู้อยากเห็น และความยืดหยุ่นที่เป็นธรรมชาติของราศีเมถุนให้เป็นประโยชน์ เพื่อก้าวผ่านไปสู่บทใหม่ของชีวิตที่น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยความหมาย ความเติบโต และโอกาสใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนทิศทางของชีวิตคุณไปในทางที่ดีขึ้น เปิดใจรับมัน และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ดวงชะตาราศีเมถุน ประจำเดือนนี้ สวัสดีเหล่าราศีเมถุนทั้งหลาย เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง และโอกาสใหม่ๆ ที่รอคุณอยู่ หากเปรียบเทียบชีวิตของคุณในเดือนนี้ กับการอ่านหนังสือเล่มใหม่ คุณกำลังจะได้พลิกไปยังบทที่น่าตื่นเต้นที่สุด ซึ่งเต็มไปด้วยบทบาทใหม่ โอกาสทองที่แปลกตา และเรื่องราวรักที่อาจจะทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงขึ้นไปอีก ด้านการงาน เวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เดือนนี้เปรียบเสมือนการได้รับบทบาทหลักในละครเรื่องใหม่ที่คุณได้ฝันถึงมานานสำหรับราศีเมถุนที่ทำงานประจำอยู่ ความสามารถในการสื่อสารที่โดดเด่นของคุณ จะกลายเป็นอาวุธลับที่ทรงพลัง หัวหน้างานหรือลูกค้าจะเริ่มสังเกตเห็นความคิดสร้างสรรค์ และแนวคิดใหม่ๆ ที่คุณนำเสนอ ลองจินตนาการว่าคุณเป็นนักเขียนที่เพิ่งได้รับแรงบันดาลใจใหม่ ทุกโปรเจกต์ที่คุณสัมผัสจะกลายเป็นผลงานชิ้นเอกที่น่าประทับใจ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน จะมีโอกาสทองที่จะได้นำเสนองานหรือไอเดียใหม่ ต่อหน้าผู้บริหารระดับสูง ความมั่นใจและความสามารถในการพูดคุยโน้มน้าวใจ จะทำให้คุณโดดเด่นเหนือคนอื่นๆสำหรับเราราศีเมถุนที่คิดจะเปลี่ยนงาน เดือนนี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ประเทศไทยในช่วงนี้มีการเปิดตำแหน่งงานใหม่ๆ มากมาย โดยเฉพาะในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การตลาด หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ คุณอาจจะได้รับข้อเสนองานที่ดีจากบริษัทที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน หรือแม้กระทั่งได้รับโอกาสในการทำงานแบบรีโมทหรือไฮบริดที่จะให้อิสระในการทำงานมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการตัดสินใจเร็วเกินไป โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน อาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ยังไม่ครบถ้วนคำแนะนำคือให้เวลาตัวเองในการคิดและปรึกษากับคนใกล้ชิดก่อนตัดสินใจครั้งใหญ่ ด้านการเงิน การเงินผันผวนแต่มีโอกาสเติบโต เรื่องการเงินในเดือนนี้เปรียบเสมือนการเล่นเกมโยนลูกเต๋า มีทั้งโอกาสที่จะได้กำไรและความเสี่ยงที่ต้องระวังสำหรับราศีเมถุนโดยทั่วไป เดือนนี้เป็นช่วงที่รายได้อาจจะเพิ่มขึ้นจากการทำงานหลัก แต่ในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายก็อาจจะเพิ่มตามไปด้วย หากเปรียบเทียบกับเกษตรกรที่กำลังเก็บเกี่ยวผลไม้ในสวน เดือนนี้คุณจะได้เห็นผลตอบแทนจากความพยายามที่ได้ลงทุนไปในช่วงที่ผ่านมา อาจจะเป็นเงินโบนัส เงินค่าคอมมิชชั่น หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษที่คุณได้ทำไว้ ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบว่าลูกค้าเก่าเริ่มกลับมาใช้บริการอีกครั้ง และมีลูกค้าใหม่เข้ามาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ข้อควรระวังคือการใช้จ่ายในช่วงกลางเดือนอาจจะสูงกว่าปกติ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี อุปกรณ์ทำงาน หรือการลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเอง เช่น การเรียนคอร์สออนไลน์ การซื้อหนังสือ หรือการเข้าร่วมสัมมนา ซึ่งถึงแม้จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แต่ก็ควรวางแผนการเงินให้ดี สำหรับเรื่องการลงทุน ราศีเมถุนในเดือนนี้ ควรจะระมัดระวังกับการตัดสินใจที่เสี่ยงสูงเกินไป โดยเฉพาะการลงทุนที่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ หากมีแผนจะซื้อหุ้น ทองคำหรือการลงทุนอื่น ๆ ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน เพราะตอนท้ายเดือนอาจจะมีข่าวสารหรือเหตุการณ์ที่อาจส่งผลต่อตลาดการเงินได้ คำแนะนำสำคัญคือ การตั้งเป้าหมายการออมให้ชัดเจน และพยายามแยกเงินสำหรับใช้จ่ายประจำวัน กับเงินฝากออมไว้ให้ขาดคัน เพื่อป้องกันการใช้จ่ายเกินตัวในช่วงที่มีความจำเป็นฉุกเฉิน ด้านความรัก บุตรใหม่ของเรื่องราวหัวใจสำหรับเรื่องความรักในเดือนนี้ ราศีเมถุนจะได้สัมผัสกับความรู้สึกที่คล้ายกันกับการได้อ่าน นิยายรักเรื่องใหม่ที่มีทั้งความหวาน และความระทึกใจปนกัน สำหรับเราราศีเมถุนที่ยังโสด เดือนนี้เปรียบเสมือนการเปิดหน้าใหม่ของชีวิตรัก โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมีมากกว่าปกติ โดยเฉพาะผ่านทางกิจกรรมทางสังคม การทำงาน หรือแม้กระทั่งผ่านทางโลกออนไลน์ คุณอาจจะได้พบกับใครสักคนที่มีการสนทนาที่ลงตัว มีความคิดที่ใกล้เคียงกัน และที่สำคัญคือสามารถทำให้คุณรู้สึกสบายใจได้ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในร้านกาแฟที่ชอบ แล้วได้ยินเสียงหัวเราะที่คุ้นหูจากโต๊ะข้างๆ เมื่อหันไปมองก็พบว่าเป็นใครสักคนที่ทำให้คุณอยากจะเข้าไปรู้จัก นั่นแหละคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ แต่สิ่งสำคัญคือ คุณต้องเปิดใจและพร้อมที่จะก้าวออกจากโซนความสะดวกสบายของตัวเอง ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการไปงานสังสรรค์ ปาร์ตี้ หรือกิจกรรมกลุ่ม เพราะเสน่ห์และความสามารถในการสื่อสารของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษ คนที่เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นคนที่มีความฉลาด มีอารมณ์ขัน และสามารถตอบโต้การสนทนาของคุณได้อย่างลงตัว อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการตัดสินใจเร็วเกินไปในเรื่องความรัก โดยเฉพาะการให้คำมั่นสัญญา หรือการตัดสินใจร่วมชีวิตกันอย่างจริงจัง ใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก่อน สำหรับเราราศีเมถุนที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ในเดือนนี้เปรียบเสมือนการได้เดินทางไปยังสถานที่ใหม่ กับคนที่รัก อาจจะมีทั้งความตื่นเต้นใหม่ๆ และความท้าทายที่ต้องผ่านไปด้วยกัน สำหรับคู่ที่คบกันมานาน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการคุยกันเรื่องอนาคต วางแผนร่วมกัน หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ เช่น การแต่งงาน การซื้อบ้าน หรือการมีลูก ความสามารถในการสื่อสารของราศีเมถุน จะช่วยให้การคุยกันเป็นไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ แต่อย่าลืมว่าช่วงกลางเดือนอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันเล็ก ๆ น้อยๆเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายเงิน การทำงาน หรือการให้เวลากับครอบครัว ซึ่งต้องใช้ความอดทน และการสื่อสารที่ชัดเจนในการแก้ไข คู่ที่เพิ่งคบกันใหม่ จะพบว่าความสัมพันธ์เริ่มเข้าสู่ระดับที่ลึกซึ้งขึ้น อาจจะเริ่มมีการแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนฝูงครอบครัว หรือการวางแผนท่องเที่ยวด้วยกัน ช่วงท้ายเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่โรแมนติกเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับการสารภาพความรู้สึก หรือการก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น สิ่งที่ต้องระวังคือการให้ความสำคัญกับคนรักมากจนลืมเพื่อนเก่า หรือคนใกล้ชิดคนอื่นในชีวิต ความสมดุลระหว่างความรักกับมิตรภาพและครอบครัว จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งและยั่งยืนมากขึ้น ข้อเสนอแนะสำหรับทุกคน เดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสำหรับการแสดงออกถึงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเป็นการบอกรักคนที่แอบชอบอยู่ การขออภัยในสิ่งที่ผิดพลาด หรือการขอบคุณคนที่คอยดูแลเรา ความจริงใจและความอบอุ่นของคุณ จะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนรอบข้างเข้ามาหาได้ดี นอกจากนี้การดูแลตัวเองทั้งกายและใจก็เป็นสิ่งสำคัญ การออกกำลังกายเบาๆ การกินอาหารที่มีประโยชน์ และการหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ จะทำให้คุณมีเสน่ห์และความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อทุกด้านของชีวิตด้วย โดยสรุปแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆสำหรับเราราศีเมถุนทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก ซึ่งสำคัญคือให้เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ใช้ความสามารถในการสื่อสารที่โดดเด่นให้เป็นประโยชน์ และอย่าลืมที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะดวงดาวกำลังส่องแสงให้คุณได้เดินทางไปสู่บทใหม่ที่สวยงามของชีวิต